สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof ครับวิดีโอนี้เราเข้าสู่ข้อมูลต่างๆและประวัติของ Karl Heisenberg กันแล้วนะทั้งนี้ก็ย้ำเตือนกันเหมือนเดิมว่าเนื้อหามีสปอยเนื้อเรื่องหลักฉะนั้นโปรดใช้จักรยานในการไปต่อด้วยนะครับ
Mother Miranda.
บทบาทของไฮเซนเบิร์กจาก Resident Evil Village นั้นเริ่มต้นตั้งแต่ที่เขาเป็นคนแรกจาก4ผู้ยิ่งใหญ่ที่เจอตัวอีธานเข้าหมอนี่ปรากฏตัวและจับเราไปยังแท่นพิพากษากระทั่งมิรันดาก็ยกตัวเอกให้กับคาร์ลตอนนั้นเอง Hunger Game ก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยที่อีธานจะต้องหนีเอาตัวรอดมาให้ได้เหตุการณ์ต่อจากนั้นก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่าพระเอกของเราต้องไปเจอกับบอสคนไหนกันมาบ้างจนแล้วจนรอดหมอนี่ก็ติดต่อมาอีกรอบเพื่อให้เราเข้าสู่กระบวนการทดสอบครั้งสุดท้ายและท้ายสุดอีธานก็ได้โถมาครบทั้ง4อันความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับเพราะว่าคาวเป็นคนขอให้เราเอาโหลทั้ง4อันไปวางที่แท่นก่อนเอาถ้วยของยักษ์ไปติดตั้งที่สถานประกอบพิธีกรรมในตอนนั้นเองที่สะพานที่อยู่ใต้น้ำก็ผุดขึ้นมาเสมือนกับว่าแทนที่ลูกทั้ง4คนของมิรันดาจะเอามันมารวมกันแต่ว่ากลับกลายเป็นพระเอกที่จัดการเรื่องนี้ให้นอกจากนั้นมันก็มีข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะครับว่าถ้าเรารวบรวมไอเทมชิ้นนี้ไม่ครบเราก็ไม่มีทางที่จะข้ามไปยังอาณาเขตโรงงานนะสิครับคือมันก็มีความย้อนแย้งกันบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นคำถามมันก็เลยกลับไปก่อนหน้านี้ว่าแล้วทำไมมิรันดาต้องแบ่งโหลให้คนทั้ง4เหตุผลอะไรที่ทำให้มิรันดายอมให้อีธานเป็นคนรวบรวมของจนครบโดยการเอาชนะลูกๆของเธอแต่ละคนหรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่ามิรันดาต้องการทดสอบความสามารถของอีธานจริงๆตามที่คาวบอกกับเราในฉากที่พบแล้วก็ได้พูดคุยกันฉากนี้หรือเปล่า
The others. And then he gets to go and save Rose, right?
I'm healing my daughter.
เอาละครับแต่ก่อนที่เราจะไปถึงข้อสรุปนะครับผมว่าเรามาไล่เรียงข้อมูลที่ได้ตลอดการเล่นเกี่ยวกับไฮเซนเบิร์กกันก่อนดีกว่าว่าผมจับประเด็นหรือว่าข้อสังเกตอะไรได้บ้างมาลองดูพร้อมๆกันเลยครับ จุดแรกก็คือรูปภาพที่อยู่หลังผ้าคลุมที่บอกว่าเขานั้นจับตาดูสถานการณ์โดยรวมเอาไว้หมดแล้วทั้งการตายของบอส3คนก่อนหน้านั้นทั้งภาพมีอาภาพโรสในวัยเด็กภาพของดอนน่าที่เขียนกำกับใต้ภาพเอาไว้ว่าตุ๊กตารวมถึงคนอื่นๆด้วยนอกจากนั้นถ้าลองสังเกตไปยังด้านซ้ายสุดของจอคุณผู้ชมจะเห็นรอยปากกาที่เขียนว่า BSAA คำนั่นก็ทำให้เราเชื่อว่าข่าวนั้นรู้เรื่องต่างๆมากกว่าที่คิดจริงๆครับเนื่องจากบางทีหมอนี่อาจจะเป็นสายข่าวหรือว่าเกี่ยวข้องบางอย่างกับหน่วยงานเก่าของคริสก็เป็นไปได้
What the hell? Mia?
ประเด็นที่2เป็นเรื่องของพลังของโรสครับข่าวพูดเรื่องนี้หลายครั้งมากๆทั้งฉากที่คุยกันและการสนทนามาทางเสียงตามสายมันยิ่งทำให้เราแน่ใจว่าโรสไม่ใช่เด็กธรรมดาทั่วๆไปจริงๆแถมการค้นคว้าของไฮเซนเบิร์กก็นำพาเขาให้ได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับพลังนั้นอีกด้วยแผนการของเขาจึงเป็นการชิงตัวโรสแล้วก็ใช้เด็กน้อยมากำจัดมิรันดานั่นเอง
You have any idea how powerful that kid is? Even Miranda's scared of her.
ข้อมูลที่ 3 ก็คือการได้เห็นโรงงานผลิตกองทัพของเขาครับได้ต่อสู้กับกลุ่มลูกสมุนของบอสคนนี้ที่มีความหลากหลายมากๆได้เห็นภาพเอ็กซเรย์ที่เป็นร่างกายมนุษย์ถูกติดตั้งวงจรต่างๆเข้าไปทั้งนี้ข้อมูลเกี่ยวกับการทดลองของไฮเซนเบิร์กนั้นมีหลายอย่างเลยนะครับซึ่งผมขออนุญาตไล่เรียงไปตามนี้เลยนะบันทึกฉบับแรกการพัฒนาทหารจักรกลโซแดตเวอร์ชัน 1.00 เขาใช้ศพมนุษย์เพศชายโตเต็มวัยเอาหัวใจออกมาแล้วก็ฝังคาดูลงไปการกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยกระแสไฟฟ้าประสบความสำเร็จสมองตายแล้วดังนั้นจึงไม่มีความสามารถในการรับรู้มากนักเคลื่อนไหวได้โดยสัญชาตญาณการทำลายล้างแล้วค่อยหยุด โซแดตเวอร์ชัน 1.01 ติดเครื่องหัวเข้ากับกะโหลกขั้วไฟฟ้ายืนยันว่าคลื่นสมองมีความเสถียรการทดลองครั้งแรกสู้กับไลแคนถูกฉีกเป็นชิ้นๆแล้วก็โดนกินภายใน3นาทีมีปัญหาเรื่องความสามารถในการทำลายล้างและความกระหายการฆ่าโซแดตเวอร์ชัน 1.10 แทนที่แขนส่วนล่างด้วยสว่านมีพลังไม่มากพอที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจจะต้องใช้ร่างที่ยังไม่ตายหรือเปล่าโซแดตเวอร์ชัน 1.15 ฝังเครื่องปฏิกรณ์คาดูไว้ที่หน้าอกมีพลังเพิ่มขึ้นมากการทดลองครั้งที่ 2 ต่อสู้กับไลแคนนั้นทำลายไลแคนได้ 3 ตัวภายใน 1 นาทีผลลัพธ์ดีแต่ว่ามีปัญหาเรื่องความทนทานของเครื่องปฏิกรณ์ที่อาจจะหยุดทำงานหากเครื่องดังกล่าวถูกทำลายฉะนั้นการผจญภัยในโรงงานคุณผู้ชมก็จะได้สู้กับโซแดตทุก mark เลยครับซึ่ง mark หลังๆนั้นเรียกได้ว่ามาเป็นกึ่งๆไอออนแมนกันเลยทีเดียวทั้งนี้บันทึกการทดลองก็ทำให้เราค้นพบจุดอ่อนของศัตรูประเภทนี้เข้าจนได้อีกด้วย เอาละครับข้อมูลต่อไปจะได้จากการติดต่อเข้ามาอีกหลายครั้งหลังจากที่อีธานเดินเครื่อง generator สำเร็จเขาก็ได้ให้ข้อมูลเชิงความคิดและความรู้สึกที่เขามีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวปลอมๆครอบครัวนี้ด้วยเขาระบายอะไรออกมาบ้างขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วยตัวเองตามนี้เลยนะครับ
Oh, Ethan. Such a disappointment. I thought we could join forces against that bitch Miranda. Truly, truly disappointing. She took me. Took us to be her children. She locked us away in the village. Decades of being forced to serve her. Can you even understand that humiliation? I'm not like my siblings. I want nothing more than to be free of that bitch. So I need power. I need enough power to destroy her.
These are the fruits of my power. The strong will destroy the weak. That's the way of the world. You should have never refused me, Ethan.
What a freak.
Miranda thinks we're nothing but children. Oh, she doesn't care for us. No. She's long lost all her humanity. I must destroy her.
I don't give a shit about your family drama.
Soon, she'll start her ceremony with your rose. If that happens, it's all over. For your kid, and for the whole village. But don't worry. I'll stop it. I'll use Rose to kill Miranda. <laughs> Poor Papa. You're the only one who doesn't see your kid's power.
Take Rose? Huh. I'd like to see you try.
ต่อไปจะเป็นการทดลอง Revitalization Surgery Audio Log หรือก็คือการบันทึกการผ่าตัดฟื้นคืนชีพ กับความพยายามครั้งที่ 18 นะครับ เนื้อหาได้เล่าถึงกระบวนการผ่าตัดเอาหัวใจออกมาแล้วติดตั้ง Control Device หรือว่าเครื่องควบคุมเข้าไปในร่างของชาวบ้านคนหนึ่งที่มีชื่อว่าออสการ์ และดูเหมือนว่าการทดสอบจะเป็นผลที่ไฮเซนเบิร์กตั้งใจเอาไว้อีกด้วย
Revitalization surgery. This is my 18th attempt. The subject is Oscar the stable boy, 20 years old. He fell down the well while drunk. Body is in good condition. Chest incision complete. Now to remove the heart and vital organs and implant the control device. Excellent. Cadou has begun adhering to the nervous system. It's progressing even faster than before. It seems upping the ratio of meta-albumin in the artificial blood was the right choice. Now to pass a current through the brainstem using 6,600 volts. Come on. It has to work this time. Yes. Yes! Ha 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 ha! Wonderful! My creation! At last! I'll get that bitch yet. Ha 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 Ending recording.
ทีนี้ต่อไปมาดูบันทึกต้นแบบบอสอย่างสเติร์มกันบ้างครับหมอนี่ได้รับการพัฒนาโดยฝีมือของคาวเช่นกัน เขาบอกว่าเขาใช้เครื่องยนต์ต่อหม้อเทอร์โบราคาถูก แต่ว่าเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เอาแต่พุ่งเข้าใส่อย่างเดียว อาจจะเป็นเพราะว่าพลังจากเครื่องปฏิกรณ์มีมากเกินไปหรือเปล่า เจ้านี่คงกระพันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ก็โง่จนทำใบพัดสับแขนตัวเองจนขาด แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องความร้อนหากวิ่งไปนานๆ สรุปผลการทดลองได้ว่ามันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ทั้งนี้สเติร์มจะปรากฏตัวไล่ล่าเราจนทำให้อีธานจำเป็นต้องต่อสู้กับหมอนี่จนได้ ซึ่งจุดอ่อนของสเติร์มก็คือท่อไอพ่นที่อยู่ด้านหลังนั่นเองครับ
Now stay down.
ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนากองทัพหุ่นยนต์ซอมบี้ของคาวก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปจะเป็นเอกสารสำคัญที่ยืนยันจุดยืนและก็เป้าหมายของเขา เนื้อหานั้นบอกว่ามิรันดาคือคนเลวทราม การหลอกลวงของเธอไม่มีที่สิ้นสุด เราก็แค่การทดลองคาดูที่ล้มเหลวฝูงหนึ่งในสายตาของเธอ ฉันโชคดีที่มีร่างกายดึงดูดเจ้าสิ่งนั้นได้ดีกว่าชาวบ้านที่น่าสงสารคนอื่นๆ เธอเลยยังเรียกฉันว่าลูกชาย มันเหลวไหลสิ้นดี ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้กับสิ่งที่เธอทำกับฉัน นางบ้านี่สติสตังไม่เคยจะอยู่ครบ เธอแยกไม่ออกระหว่างการทดลองกับครอบครัวมิรันดาไม่ได้แค่เปลี่ยนร่างกายของฉัน แต่ว่ายังพรากศักดิ์ศรีฉันไปด้วย ถ้าฉันไม่ฆ่าเธอทิ้งซะ ชีวิตฉันก็จะไม่มีวันเป็นของฉัน ยังไงก็ตามแม้เธออาจจะเป็นบ้า ทว่าเธอก็ทรงพลังมาก เธอแปลงร่างเป็นใครก็ได้โดยใช้เชื้อราเมกะไมซีสเคล็ดลับก็คือเจ้าเด็กน้อยโรส ถ้าฉันเข้าถึงพลังของเธอได้ก็อาจจะว่าไปแล้วอีธานพ่อของเด็กก็มีร่างกายที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ฉันอาจจะช่วยให้เขาออกมาได้นะ ฉะนั้นเมื่อเอาข้อมูลนี้ไปผนวกกับรูปภาพต่างๆในฉากที่นั่งเจรจากันนะครับเราก็พอจะคาดเดาได้ว่าหมอนี่วางแผนเรื่องจัดการมิรันดาเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้น การแซงเป็นจับอีธานแล้วก็ช่วยให้เขาหลุดออกมาก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการ รวมทั้งเขายังรู้ว่ามิรันดาตั้งใจจะกำจัดลูกๆของตัวเองตั้งแต่ได้ตัวโรสแล้วอีกด้วย แน่นอนว่าสิ่งที่ยืนยันเป้าหมายนี้ของป้าก็เพราะว่าเธอเป็นคนพูดออกมาเอง เมื่อหญิงสาวยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาในฉากนี้นั่นเองครับ
You fulfilled your purpose, Mr. Winters. You disposed of my false children and awakened the glorious one in my seat. Now, please do not worry for little Rose.
มาถึงตรงนี้ผมเลยไม่แปลกใจว่าทำไมมิรันดาจึงต้องแยกส่วนโรสเป็น 4 ชิ้น มันอาจจะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมจริงๆก็ได้ แต่ว่าที่แน่ๆหนึ่งในเป้าหมายแฝงของการทำแบบนั้นก็คือ เธอต้องการให้อีธานลงมือฆ่าลูกๆของเธอแต่ละคนให้จบๆไปในที่สุด อีกทั้งยังมีคำพูดของมิรันดาบอกกับอีธานว่าในเมื่อไม่มีไฮเซนเบิร์กแล้วนายก็ไม่มีเบาะแสให้ไปต่อแล้วล่ะคำพูดดังกล่าวยิ่งเป็นการตอกย้ำนะครับว่าไฮเซนเบิร์กนั้นรู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างจริงๆ แต่ว่าในมุมกลับกันนะครับประโยคดังกล่าวก็บ่งบอกว่ามิรันดาเองก็น่าจะรู้แผนการของไฮเซนเบิร์กที่ซุ่มสร้างกองทัพเพื่อโค่นล้มเธออยู่แล้วก็เป็นไปได้
With Heisenberg gone, you've lost your lead. What are you going to do?
I don't know, but I'm saving Rose.
<laughs> You'd never know, do you?
เอาละครับรู้กันไปรู้กันมาแบบนี้ แต่ที่จะไม่รู้ไม่ได้เลยนะตอนนี้ก็คือบริการใหม่แกะกล่องของ Advice นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Advice มีบริการในแคมเปญ 3D ตั้งแต่ Drive Thru ที่ขับไปรับของได้ที่ร้านเลยโดยไม่ต้องลงจากรถ Delivery ส่งฟรีถึงบ้านแค่ติดต่อพนักงาน Advice นะครับอาจจะทาง Line Facebook หรือว่าโทรสั่งก็ได้ และสุดท้ายก็คือ DD หรือว่าบริการรับส่งสินค้าเคลมให้ถึงบ้านโดยไม่ต้องยกไปที่ร้านเลยนั่นเอง ทั้งนี้คุณผู้ชมที่อยากแวะไปที่ร้านก็ยังทำได้อยู่เช่นเดิมนะครับเพราะว่าทาง Advice ย้ำมาเรื่องมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่ทางหน้าร้านเองก็ให้ความสำคัญ สุดท้ายคุณผู้ชมที่สนใจบริการ 3D ของ Advice ก็แวะไปเช็คได้ที่ Official Website ได้เลยนะครับว่าสาขาไหนใกล้บ้าน แล้วก็ติดต่อใช้บริการได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ นอกจากนั้นเล่น Resident Evil นานๆ ก็อย่าลืมตัวช่วยอย่าง Ophtus นะครับแว่นที่ประกอบด้วยเลนส์ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้า ส่งผลให้เราสามารถจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ อีกทั้งแว่นยังมีความบางเบานะครับแต่แข็งแรงทนทาน คุณผู้ชมที่สนใจก็ติดต่อไปสอบถามที่ Facebook ของ Ophtus ได้เลยนะ ที่สำคัญใช้ Code The Moof ได้ส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ เอาเลยครับ ต่อไปจะเป็นบันทึกจากห้องทดลองของมิรันดาที่อธิบายเกี่ยวกับพลังของบอสคนนี้คาร์ลไฮเซนเบิร์ก ความดึงดูดคาดูน่าพึงพอใจอย่างไม่น่าเชื่อ การทำงานของสมองปกติ มีอวัยวะที่มีกระแสไฟฟ้าที่คล้ายกับปลากระเบนไฟฟ้าญี่ปุ่น อวัยวะเหล่านี้เชื่อมต่อกับระบบประสาทของเขา ดังนั้นเขาจึงสามารถส่งผ่านและควบคุมกระแสไฟฟ้าได้ทั่วร่าง และสามารถควบคุมสนามแม่เหล็กที่ใช้การเคลื่อนโลหะ นี่คือตัวอย่างชั้นเลิศ แต่ก็ยังเป็นภาชนะที่ไม่เหมาะสำหรับเอวา มาดู concept art กันบ้างนะครับ คือจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าประเด็นเนื้อหาส่วนใหญ่ผมก็ได้เล่าไปหมดแล้ว จะมีแค่ 3 ภาพนี้ที่น่าสนใจครับ ภาพแรกคาร์ลไฮเซนเบิร์ก คอนเซปต์หลักของไฮเซนเบิร์กนั้นมีเค้าโครงมาจากแฟรงเกนสไตน์ เราอยากสร้างตัวละครผมสีเทาเท่ๆที่มีความหยาบกระด้างเล็กน้อย เขาสูบซิการ์คิวบาสุดโปรดของเขา ภาพที่ 2 ไฮเซนเบิร์กกลายพันธุ์ความเห็นของ Art Director นั้นบอกว่าเราเลือกรูปลักษณ์ที่ดูตรงกันข้ามกับร่างมนุษย์ของเขา สัตว์ประหลาดจักรกลขนาดยักษ์ การออกแบบนี้มาจากแนวคิดที่ว่าเขาใช้เศษเหล็กที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆโรงงาน เขาครอบครองอาวุธตั้งแต่รถถังไปจนถึงเครื่องบิน และมีงานทดลองที่ผลิตขึ้นขนาดใหญ่กองสูงเป็นภูเขา ภาพที่ 3 ไฮเซนเบิร์กกลายพันธุ์โดยละเอียด การออกแบบดั้งเดิมนั้นมีที่มาจากผีเสื้อจักรพรรดิที่ดูอลังการ เราอยากให้เขาดูเหมือนเคลื่อนที่บนเส้นใยและรวดเร็วกว่าสัตว์ประหลาดบอสตัวอื่นๆ เอาละครับ ฉะนั้นแม้เราจะไม่ได้รู้ตัวตนที่แท้จริงว่าเดิมทีคาวเป็นใครมาก่อนที่จะติดเชื้อ แต่ว่าเราก็ได้เห็นชะตากรรมของชายคนนี้ที่ไม่ได้แตกต่างจากพี่น้องที่เหลือมากนัก ทว่าจุดที่คาวต่างที่สุดก็คงเป็นความปกติในชีวิตของเขาก่อนที่จะถูกพามาทดลอง ไม่งั้นเขาคงไม่มองว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำโดยมิรันดาจนต้องมาพัวพันกับเรื่องบ้าๆเหล่านี้คาวมีเป้าหมายเพื่อการล้างแค้นและกำจัดมิรันดาครับ แต่ทั้งนี้มันก็มีข้อสังเกตนิดนึงตรงที่ถ้าคุณผู้ชมยังจำเนื้อหาการทดลองในวิดีโอก่อนๆได้ ผู้ที่ตอบสนองได้ดีต่อคาดูมักจะเป็นคนที่มีโรคบางอย่างแฝงอยู่เสมอ ซึ่งผมเองก็แอบคิดนะครับว่าคาวก็น่าจะมีโรคซ่อนอยู่ด้วยเหมือนกันนอกจากนั้นคาวยังมี character บางอย่างที่คล้ายกับลูคัสเบเกอร์ด้วยนะ แม้ว่าอาจจะไม่ได้บ้าระห่ำขนาดนั้น แต่ว่าลึกๆผมก็แอบลุ้นนะครับว่าเราอาจจะได้เห็นบทบาทของเขาเพิ่มเติมก็ได้นะ สมมุติว่าถ้าเกิดมันมี DLC ตามมา หรือว่าบางทีหมอนี่ก็อาจจะยังไม่ตายก็ได้ครับ เพราะว่าความสำคัญของเขาก็คือคาร์ลไฮเซนเบิร์กคือผู้ที่รู้ความลับของโรสและก็มิรันดานั่นเองเอาละครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของตัวละครคนนี้ครับ ตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงมิรันดาและก็พลังของโรสกันต่อ ยังไงก็รอติดตามกด Subscribe The Moof เอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเราครับ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วเจอกันครับ
No! This can't be the end for me! I must kill her!